เตรียมตัวออกล่า Monster กันหรือยังครับกับ Monster Hunter Now เกมล่าเหล่า Monster ที่เตรียมโดดมาลงในมือถือ ให้คุณออกล่าในชีวิตจริงได้ ผ่านระบบ AR เหมือนกับโปเกมอนโก แต่คราวนี้ไม่ได้มีเพียงแค่โยนลูกบอลเพียงอย่างเดียวนะฮะ แต่จะให้คุณได้บังคับตัวละคร โจมตี ร่วมกับเพื่อนของคุณสูงสุดได้ 4 คนต่อ 1 ทีม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Playalot ครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Monster Hunter Now ที่เปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้ากันแล้ว และจะมาให้เล่นกันในเดือนกันยายนนี้ ตัวเกมไม่ได้เป็น NFT นะครับ แต่ได้มีการร่วมมือพัฒนากับ Capcom และ niantic ที่ทำตัวโปเกมอน Go นั่นเอง ซึ่งจะทำให้คุณสามารถออกเดินทางไปในชีวิตจริง เพื่อตามล่าเหล่าแย้ได้ฮะ รูปแบบการเล่นจะเป็นไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ระบบในการเล่นครับ แน่นอนถ้าใครเคยเล่นโปเกมอนโกมาแล้วครับ พื้นฐานการเล่นจะคล้ายๆกันเนาะให้คุณเปิด map เปิดแผนที่ แล้วเดินทางออกไปล่าเหล่า Monster ได้ แต่ถ้าใครที่เป็นแฟนมอนฮันอยู่แล้วครับ จะคุ้นเคยกับการออกล่า Monster ตัวเดิมๆซ้ำๆใช่ไหมครับ เพื่อหาชิ้นส่วนที่คุณต้องการ แต่นอกเหนือจากนั้นนะฮะยังมีระบบในการขุดแร่หาของเพื่อนำมา craft เป็นอุปกรณ์ต่างๆ ทั้งชุด อาวุธ อุปกรณ์ เพื่อให้การล่าของคุณสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น ไอเทมต่างๆครับที่เป็นกิมมิคในเวอร์ชันปกติอย่างเพนบอล <laughs> ก็มีมาเหมือนกันนะ ให้คุณได้ปาใส่ Monster ครับ และตามเข้าไปกำจัดมัน ถ้าหากว่ามันหนีคุณไปครับ อาวุธอุปกรณ์ครับที่เหล่านักล่าสามารถนำมาใช้ได้ ก็เป็นอีกจุดเด่นหนึ่งของเกมนี้ฮะถูกจับเข้ามาในเวอร์ชันนี้เหมือนกัน ทั้งส่วนของดาบโล่ที่ทำให้การเคลื่อนไหวของคุณคล่องตัวมากยิ่งขึ้น แต่ damage ที่ทำได้ก็จะไม่รุนแรงสักเท่าไหร่ครับ ดาบใหญ่มี damage หนักหน่วง แต่แลกมาด้วยความเชื่องช้า และก็มีท่าชาร์จที่มันกิมมิคของดาบใหญ่ด้วยนะ ซึ่งบอกเลยถ้าโดนเต็มๆเนี่ยโอ้โห มีหน้าหงายเหมือนกันนะฮะ หรือจะเป็นอาวุธระยะไกลครับ อย่าง bowgun ธนูก็มีมาให้เล่นในเวอร์ชันนี้เช่นเดียวกัน และอีกหลาย ๆ ตัวนะครับ ที่ไม่ได้มาเพียงแค่อาวุธและจบนะท่าทางในการบังคับ damage และท่าพิเศษตัวเกมก็ใส่มาอย่างครบครัน เรียกว่าใครเป็นแฟนมอนฮันเล่นในเวอร์ชันนี้ไม่เสียใจอย่างแน่นอนครับ ที่สำคัญเลยก็คือเหล่า Monster ที่จะมาให้คุณออกล่ากันครับ ไม่ใช่ Monster ไก่กาแน่นอนนะ ตัวหลักๆที่เราเห็นกันในเวอร์ชันปกติ ก็เตรียมตัวมาจัดเต็มเช่นเดียวกัน และจะมีมาเพิ่มเติมเรื่อยๆอีกในอนาคตครับ และอย่างที่ผมบอกไปแล้วฮะว่าในเวอร์ชันนี้ไม่ใช่คุณเดินออกไปเจอ monster แล้วจะจัดการได้ง่ายๆเนาะ หากเราไปเจอ monster ระดับบอสครับคุณจำเป็นต้องมีอุปกรณ์ให้พร้อมรวมไปถึงเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ในระแวกใกล้เคียงกันครับที่จะพากันจับมือร่วมกันล่า monster สูงสุดได้4คนด้วยกันครับ และนี่คือตัวอย่างครับที่ทีมผู้พัฒนาเขาออกมาเล่นให้ดูกันในโหมด Multiplayer ฮะ ดังนั้นครับถ้าจะสรุปก็คือในเกม Monster Hunter Now แม้จะเป็นตัวเกมที่เป็นภาพจำลองจากเกมหลักก็จริงครับแต่ระบบต่างๆทางทีมงานเนี่ยมาย่อส่วนให้เหมาะสมกับการเล่นในเวอร์ชันนี้และต้องใช้ความสามารถของเหล่าผู้เล่นซึ่งเป็นนักล่าด้วยฮะ ถ้าใครที่หวังเข้าไปกดรัวๆเล่นๆเนี่ยอาจจะต้องนอนเปลแมวกลับบ้านง่ายๆได้เหมือนกันนะ เน้นย้ำกันอีกทีครับเกมนี้ไม่ใช่ NFT นะครับและมีการกำหนดให้คุณได้เล่นกันในวันที่ 14 กันยายนนี้บนโทรศัพท์มือถือของคุณครับ แล้วมาดูกันว่า Monster Hunter Now จะสร้างปรากฏการณ์ก้มหน้าก้มตาเล่นมือถือกันได้อีกหรือไม่ครับที่แน่ๆผมคนหนึ่งล่ะที่จะเล่นเกมนี้นะถ้าใครเดินมาเจอสามารถมาทักทายและช่วยกันมาตีบอสได้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ